นี้เป็นภาพที่วัดความแตกต่างระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตทั่วไป และวัดความแตกต่างระหว่างเรากับหลายๆเราในห้องนี้เรากับหลายๆเราในที่ทำงานเรากับหลายๆเราในองค์กร วัดความแตกต่างและวัดความสำเร็จด้วยจำได้ไหมครับ EQ คือ คืออะไรครับ successful intelligence เพราะว่าความแตกต่างยังไงครับภาพนี้เวลามีสิ่งเร้าเกิดขึ้นครับตุ้มตุ้มตุ้มเกิดขึ้นครับแล้วตอบสนอง มันมีช่องว่างช่องว่างหนึ่ง เรียกว่าอิสรภาพในการเลือกตอบสนอง ที่บอกว่าว่าความแตกต่างระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตทั่วไปคืออะไร คือสิ่งมีชีวิตทั่วไปเชื่ออาจารย์นะครับความสามารถในการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตทั่วไปกับสิ่งเร้านี่อ่อนแอมาก อ่อนแอจริงๆต้นไม้เวลาเจอแดดก็จะโน้มไปหาแดดมันฮอร์โมนมันจะควบคุมให้โน้มไปหาแดดทันที นึกออกใช่ไหมครับอ่า แมลงเวลามันอยากสืบพันธุ์ยังไงครับมันก็ปล่อยฟีโรโมนมันก็ ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้นึกออกใช่ไหมครับความสามารถในการเลือกตอบสนองมันอ่อนแอถ้าเราฝึกสุนัขแบบนี้กระบวนการแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้เวลาเราให้เงื่อนไขแบบเดียวกันเกิดขึ้นมันจะตอบสนองแบบเดียวกันเป๊ะ จะตอบสนองไม่ได้เช่นว่าถ้าเราฝึกสุนัขดมยาอี เวลาเราปล่อยสุนัขไปสู่สุวรรณภูมิมันทำยังไงครับมันจะวิ่งทันทีไปหาดมกระเป๋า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 และกระเป๋า มันตอบสนองนี้ทันทีมันจะไม่ทำอย่างอื่นเลย นึกออกใช่ไหมครับความสามารถในการเลือกตอบสนองมันอ่อนแอมากเวลามันเจอสิ่งเร้าเวลาปลาวาฬแบบนี้กระบวนการแบบนี้ให้ความถี่เสียงแบบนี้ มันจะขึ้นมากระโดดสามตลบจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ปุ๊บ เชื่อไหมครับวันที่ปลาวาฬตัวนี้ได้ยินเสียงความถี่เสียงแบบเดียวกันชี้แบบเดียวกันมันจะขึ้นมากระโดดทันทีครับสามรอบ แล้วก็ปุ๊บ นี่คือความสามารถในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของสิ่งมีชีวิตทั่วไปอ่อนแอมาก มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่กำอำนาจเส้นนี้อยู่ เรียกว่าอำนาจในการเลือกตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่จำเป็นต้องด่ามาด่ากลับเถียงมาเถียงกลับชกมาชกกลับจากหนักมาจากหนักกลับเอารถขับรถปาดหน้าคนมายิงป้องตาย ไม่จำเป็นเราเลือกตอบสนองได้ ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่ามันวัดความแตกต่างระหว่างเรากับหลายๆเราหลายๆเราในห้องนี้เพราะอำนาจในการเลือกตอบสนองใครใช้ได้ดีกว่ากันคนนั้นวิน จริงไหมครับใครใช้ได้ดีกว่ากันใช้อำนาจนี้เวลามีสิ่งเร้าเกิดขึ้น เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปเราเป็นมนุษย์เนาะ ใช่ไหม <laughs> เราเคยเห็นไหมภาพต่างๆเนี่ยทำไมตอบสนองกันแบบขับรถนิดนึงก็หงุดหงิดแล้วชกหน้ากันเคยเห็นไหมครับ เกิดขึ้นได้ยังไง เขาใช้อำนาจที่อ่อนแอมากเท่านั้นเองเส้นสีน้ำเงินนี้ เราต้องใช้อำนาจนี้ให้ดีนะครับอำนาจนี้จะวัดความสำเร็จในชีวิตของเราวัดการ ความสุขในชีวิตของเราครับ เราอย่ายินยอมให้เหตุการณ์มากำหนด การตอบสนองของเรานะครับเราเลือกได้ ให้เรารู้เรื่องนี้เราเลือกได้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเรามีอำนาจนี้อยู่เราจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง ถ้าเราเพราะถ้าเลือกผิดผิดเลยไหม ผิดเลยจริงไหมครับเลือกตอบสนองผิดผิดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องสิ่งเร้ามาตอบสนองทันทีหนุ่มๆเอาง่ายๆยกตัวอย่างหนุ่มๆหนุ่มๆนะเป็นไงครับเวลาเห็นเป็นหนุ่มๆพอโตขึ้นเริ่มมีเลขาใช่ไหมเลขาสวยอ้อๆเป็นไงครับมาก็แก๊ก็แก๊หน่อยทำไงครับ ทำไงครับ โอ้เราตอบสนองไงครับเรารู้ว่าอะไรครับ เรารู้ว่าทิศทางของเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ใช่ไหมครับอยากมีครอบครัวที่ดีเราก็ตอบสนองให้เป็น นี่คือความสามารถในการเลือก ถ้าเลือกใจอ่อนโลหวยลอยแรงตามสาวๆเป็นไงครับเลือกผิดไหม นี่คือเราเลือกได้เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วไปหรอกใช่ไหมครับ ต้องใช้อำนาจนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นทำไมคนมันถึงแตกต่างกัน เพราะใช้อำนาจนี้ไม่เหมือนกัน นะครับเวลามีสิ่งเร้ามาทำยังไงครับ หยุดอย่างมีสตินะครับแล้วอาจารย์ใช้คำว่า checklist อารมณ์ซึ่งเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อนะครับที่เราทำค้างเมื่อเช้านะครับเราเรียกว่า checklist อารมณ์หยุดอย่างมีสติ อารมณ์ไหนตอนนี้รู้ไหมนะครับ วัดระดับ checklist อารมณ์ตัวเองเหตุการณ์นี้เราอารมณ์ไหนตัวเองรู้ตัวไหมเพื่อให้รู้จักอารมณ์ตัวเอง จริงไหมเพราะถ้าเราไม่รู้จักอารมณ์ตัวเองในเหตุการณ์นั้นเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ รู้ไหมตอนนี้ มันอั้นไม่อยู่มันโกรธมากๆรู้ไหม นะครับปัดว่าระดับอารมณ์พอเรารู้ปุ๊บเราจะเริ่มกลับมาวิเคราะห์ เราเริ่มรู้แล้วถ้าเราตอบสนองผิดมันผิดเลยนึกออกใช่ไหมครับ วัดระดับอารมณ์ตัวเองนะครับหาข้อเท็จจริงนะครับบันทึกไว้ให้เรียบร้อยก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตอบสนองแบบไหนมันมีวิธีการตอบสนองเยอะแยะหมดเลย เลือกตอบสนองให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตเรา เลือกตอบสนองให้ตอบ สอด เลือกตอบสนองให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตเราแต่ว่าเลือกถูกเพราะอะไรครับอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตที่ดี อยากมีชีวิตที่ดีจริงไหม ทุกคนอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใช่ไหมครับทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหม ความสุขกับความทุกข์เราเลือกอะไรครับ ความสุข เลือกความสุขใช่ไหม จริงไหมครับ ความสำเร็จเราเลือกความสำเร็จหรือความล้มเหลวครับ เราก็ต้องดูนะครับเวลาเราตอบสนองไปเนี่ยมันทำให้เราดีขึ้นไหมชีวิตดีขึ้นไหม นึกออกใช่ไหมครับ แต่สมมติสมมติว่านายตำหนิเลยเนี่ยนาย ชี้หน้าด่าเลยสมมตินะสมมตินะ เราเป็นไงครับตอบสนองยังไงครับ ใช้ EQ ขั้นที่สาม ถ้าเราห่อเหี่ยวท้อแท้เป็นไงครับ EQ ขั้น